ปี สองพันสิบเก้า ลิซ่าหอบเรื่องผีไปเล่าให้คุณโจโจฟังถึงอเมริกา และปี สองพันยี่สิบสอง ลิซ่าก็หอบเรื่องผีบินลัดฟ้าไปเล่าประสบการณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง
Wing.
พร้อมกับเรื่องราวหลอนสดประสาทกับประสบการณ์เจอผีของลิซ่า blackpink ครับ
Someone just like comes to me. Wing, wing, <laughs> wing, like every like five or ten minutes.
เว็บไซต์ Lookfantastic เว็บช็อปเครื่องสำอางและสกินแคร์แบรนด์ดังครบวงจร เปิดตัวเว็บไซต์ในประเทศไทยแล้วอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ พร้อมกับฝ่ายบริการลูกค้าสำหรับคนไทยโดยเฉพาะตอบไวตอบชัดตอบดี ซื้อจากไทยแต่ส่งตรงจากอังกฤษแถมราคาดีงามราวกับบินไปซื้อเอง ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และยิ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด Black Friday โปรนั่นโปรนี้เยอะแยะไปหมดอ้อและตอนนี้ใช้โค้ดอะไร รับส่วนลดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์รีบดูรีบซื้อเลยนะจ๊ะแม่จ๋าเพราะส่งฟรี สวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนายรัชแนลลิซ่ากับเรื่องลี้ลับนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นของคู่กัน เพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่เธอเดบิวต์ขึ้นมาใหม่ๆ เธอก็มีเรื่องราวเหล่านี้เล่าให้พวกเราฟังกันอยู่ตลอด และเรื่องหนึ่งที่เป็น Talk of the Town ของเธอเลย ก็คือตอนที่ blackpink นั้นไปโคเชล่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า และสาวๆก็ได้ไปออกรายการ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด Kiss เอฟ เอ็ม ซึ่งตอนนั้นคุณโจโจก็เป็นดีเจและลิซ่าก็ได้เล่าประสบการณ์เจอผี โดยเธอเล่าตอนนั้นนะครับประมาณว่าเธอนั้นเจอผีอำแถมผีเจ้ากรรมนั้นดันมาหัวเราะข้างๆหูเธอ จนเป็น Talk of the Town ในตอนนั้น
Someone just like comes to me.
จริงๆลิซ่านั้นเธอเป็นไอดอลคนหนึ่งครับที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็ดูน่ากลัว แต่ตอนที่เธอเล่านั้นมันดูน่ารักตะมุตะมิมากกว่าน่ากลัวหลายร้อยเท่าเหลือเกิน
<laughs> So I
บางช่วงที่เล่าไปเพื่อนๆของเธอนั้นก็แอบขำใส่ ซึ่งความน่ากลัวนั้นหายไปหมด
Wing, wing, wing. Yeah.
Or not.
We
ล่าสุดครับ blackpink นั้นได้ไปออกรายการของคุณโจโจใน หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด Kiss เอฟ เอ็ม อีกครั้งหนึ่ง และคราวนี้ลิซ่าก็ได้ออกมาเล่าเรื่องผีให้ฟังอีกเช่นเคยดีเจโจโจนะครับบอกว่าเขานั้นเป็นแฟนตัวยงของปริศนา ยู เอฟ โอ หรือว่าสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ และก็ขอให้สมาชิก blackpink นั้นแบ่งปันเหตุการณ์ที่สาวๆนั้นเคยเจอในรายการทันทีที่คุณโจโจพูดจบนะครับลิซ่าก็ตอบเลยว่าจริงๆแล้วเธอก็มีเรื่องบางอย่างที่อยากจะแชร์ประสบการณ์เม้าท์มอยตามภาษาค่ะ
I think I have one to tell <laughs> you guys.
Please. Please.
Yeah.
ลิซ่าบอกว่ามันเป็นช่วงที่ตอนที่เธอนั้นกำลังทำงานอยู่ที่โต๊ะคอม โดยข้างหลังของเธอนั้นจะมีถังขยะอยู่ใบหนึ่ง โดยความพิเศษของถังขยะใบนี้ก็คือมันเป็นถังขยะที่เป็นระบบเซ็นเซอร์แบบเปิดฝาถังอัตโนมัติ และนี่คือสาเหตุของเรื่องเล่าประสบการณ์หลอนแบบตะมุตะมิของเธอครับ ลิซ่าบอกว่าในขณะที่เธอนั้นกำลังง่วนอยู่กับการทำ YouTube ที่โต๊ะคอมของเธอ ทันใดนั้นเองฝาถังขยะก็เปิดขึ้นเองอัตโนมัติ เสียงวิงวิงวิง นี่คือฝาถังขยะของบ้านลิซ่าครับ
Wing. Yeah.
Or not.
We
ครั้งแรกที่ลิซ่าได้ยินเธอก็คิดว่าอ๋อมันคงจะเป็นแมวของเธอที่เดินผ่านไปผ่านมาละมังเซ็นเซอร์ถังขยะมันก็เลยทำงาน ดังวิงวิงวิง
Oh, maybe my cat.
แต่เมื่อเธอหันหลังกลับไปเพื่อไปดูถังขยะใบนั้นก็ปรากฏว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ตรงนั้นเลย นอกจากถังขยะที่เปิดเองวิงวิง
Wing.
อู้ยไปตายอยากหัวเสียงถังขยะแม่สู <laughs> ลิซ่าบอกว่าเธอกำลังทำ YouTube ไปฝาถังก็เปิดไปทุก ห้า นาที สิบ นาที และก็ได้ยินอย่างนี้ทุกวันดีเจโจโจได้ยินเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผีนี้มาถึงอยู่แต่ถังขยะก็เลยบอกว่ามันเป็นผีที่มีสัมมาคารวะมากชอบทิ้งขยะรักระเบียบสุดๆไปเลยค่ะหนูลิซ่าก็เลยบอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
I don't know.
ว่าเป็นผีประเภทไหนแต่เธอชินชากับมันแล้วตอนนี้เพราะว่าเธอได้ยินแบบนี้ทุกวันพิธีกรก็เลยทำหน้าสงสัยครับแล้วก็เธอถามลิซ่าไปว่าตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่อีกเหรอลิซ่าก็เลยบอกว่าค่ะแต่เธอบอกว่าเธอนั้นไม่ได้สนใจมันมากนักส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าลิซ่านั้นเจอเรื่องพวกนี้บ่อยหรือเปล่าก็เลยชินชาโดยในขณะที่ลิซ่านั้นเล่าอยู่ตอนนั้นโรเซ่นี่ก็ทำหน้าอึ้งมากเลยโอ้ยอึ้งมากเลยนี่แน่ ลิซ่าตอน reaction ตอนที่เจอฝาถังขยะนั้นเปิดเองว่าโอ้เธอคือสิเบื่อนะสูเนาะก็เลยมานั่งเล่นเซ็นเซอร์ถังขยะให้หายเบื่ออารมณ์ประมาณว่าเราก็อยู่ที่นี่แหละลิซ่าแต่เราเหงาเราขอเล่นถังขยะหน่อยเดี๋ยวเราเล่นจนหายเบื่อเดี๋ยวเราก็ไปเธอก็ทำ YouTube lilidance ต่อได้เลยไม่ต้องห่วงเราหรอกแต่เราอยู่ข้างๆนะเออให้รู้ว่าอยู่ข้างๆข้างหลังเธอนี่แหละ <laughs> นี่คือจะเป็นเหตุผลของ lilidance ที่ออกช้ามัวแต่ไปกวนน้องเขาเธอเป็นผีที่ไร้ประโยชน์จริงๆและคลิปที่คุณผู้ชมจะได้ยินต่อไปนี้นะครับเป็นคลิปที่ค่อนข้างหลอนนิดๆผมทำเอาไว้นานแล้วแล้วก็เคยเผยแพร่ไปแล้วนานแล้วแต่จะกลับมานำมารวมให้ฟังแบบจุกๆถึงใจถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยครับ
วันหนึ่งในหอพักเก่าของ blackpink ที่ห้องของจีซูในขณะที่จีซูนั้นกำลังซ้อมเต้นอยู่ที่หน้ากระจกอย่างเพลิดเพลินซึ่งเบื้องหน้าคือกระจกเบื้องหลังคือราวแขวนผ้าและด้านข้างคือตู้เสื้อผ้า จู่ๆเธอก็มีความรู้สึกว่าการซ้อมเต้นของเธอในวันนี้เธอไม่ได้อยู่หน้ากระจกเพียงลำพัง แต่เธอมีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งคอยจ้องเธออยู่อยู่ที่ราวแขวนผ้าด้านหลังเธอ เบื้องหน้าคือกระจกเบื้องหลังคือเสื้อผ้าที่แขวนอยู่แน่นอนว่าเธอสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของเธอในขณะที่เธอนั้นซ้อมเต้นอยู่ แล้วจู่ๆเธอก็เหลือบไปเห็นเงาบางอย่าง ที่สะท้อนอยู่ในกระจกตรงหน้า บานนั้น และเมื่อมองไปที่กระจกเพื่อสังเกตสิ่งที่เธอนั้นอยากเห็นก็ปรากฏขึ้น มันเป็นมือสีขาวซีดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมันค่อยๆโผล่ออกมาจากหลังเสื้อที่แขวนอยู่ด้านหลังเธออย่างช้าๆมือสีขาวซีดนั้นมันไม่ใช่มือของน้องๆเธอที่จะมาเล่นพิเรนอย่างในช่วงฮาโลวีนอย่างแน่นอน มันค่อยๆโผล่ออกมาจากหลังเสื้ออย่างตั้งใจราวกับว่ามันต้องการให้จีซูรับรู้ว่า ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ในห้องเพียงผู้เดียวอีกต่อไป และทันทีที่จีซูเห็นผ่านกระจก จากคนที่ไม่มีความกลัวเรื่องสิ่งลี้ลับในรูปแบบของวิญญาณมาก่อน ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าอย่างสุดขีด และทันทีที่เธอตั้งสติได้ เธอก็รีบวิ่งออกมาจากห้องของเธออย่างไม่สนใจสิ่งใด และเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นแน่นอนว่าเธอไม่ได้ปริปากบอกใครเลย จนกระทั่งลิซ่าได้เดินทางกลับมาจากประเทศไทย และได้เข้าไปพูดคุยถึงเรื่องราวตู้เสื้อผ้าสุดสะพรึงในหอพักกับจีซูว่า มีใครบางคนทักมาว่า ให้ระวังตู้เสื้อผ้าในหอพักให้ดี เพราะมันมีสิ่งอื่น ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้อาศัยอยู่ร่วมกับพวกเราด้วย ให้พี่จีซูระวังเอาไว้ให้ดี และเมื่อจีซูได้ยินที่ลิซ่าเล่ามา เธอก็ตกใจเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ลิซ่าพูดมา มันคือเรื่องเดียวกัน และที่มันน่ากลัวไปกว่านั้น เธอไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้กับลิซ่าฟังเลย นอกจากจีซูจะเจอปริศนามือสีขาวที่อยู่ตรงตู้เสื้อผ้าแล้ว ลิซ่าก็เจอสิ่งลี้ลับชวนขนหัวลุกในหอเก่าด้วยเช่นกัน ตามแผนผังหอเก่าของ blackpink เราจะเห็นว่าทางซ้ายมือเป็นห้องของโรเซ่ที่ติดกับจีซู ส่วนห้องของลิซ่าอยู่ถัดออกไปจากห้องนั่งเล่น และห้องของเจนนี่อยู่ด้านในสุดของหอพัก ลิซ่าเล่าว่าตอนที่ลิซ่าไปห้องของพี่จีซู ในระหว่างที่พี่จีซูนั้นเดินไปล้างหน้าที่ห้องน้ำอยู่ จู่ๆประตูของห้องพี่จีซูและโรเซ่ซึ่งทั้งสองห้องนี้อยู่ติดกันก็เปิดออกทั้งสองห้อง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ลิซ่ารู้สึกเอะใจอะไรมากมาย เธอยังคงนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือของเธอต่อไป และเมื่อจีซูล้างหน้าที่ห้องน้ำเสร็จแล้ว เธอก็เดินกลับมาที่ห้อง แต่ในระหว่างที่จีซูเดินออกจากห้องน้ำนั้น ลิซ่าที่นั่งเล่นมือถืออยู่ ก็ได้สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนผ่านประตูของพี่จีซูไป อย่างน่าประหลาดใจ และใครคนนั้นเดินออกไปทางห้องนั่งเล่น ซึ่งอยู่กึ่งกลางของหอพักที่พวกเธอนั้นอาศัยอยู่ และทันทีที่ลิซ่าเห็นเป็นลางๆ เธอก็เข้าใจว่าเป็นโรเซ่ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอนั่นเอง ลิซ่าไม่รอช้าหลังเห็นใครคนนั้นเดินไปยังห้องนั่งเล่น เธอจึงได้ลองถามตามสิ่งนั้นไปว่า
청아, 어디 가? 너야?
สิ้นเสียงคำถามจากลิซ่า ใครคนนั้นที่เธอคิดว่าเป็นโรเซ่ ก็ตอบกลับมาด้วยเสียงตะกุกตะกักราวกับว่ากำลังนอนอยู่บนเตียงว่า
어, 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 응. 왜?
และทันทีที่ลิซ่าได้ยินอย่างนั้น ก็รู้ทันทีว่าเสียงนี้คือเสียงของโรเซ่อย่างแน่นอน เธอจึงมีความคิดว่าโรเซ่น่าจะไปที่ห้องนั่งเล่น ลิซ่ามีความคิดว่าอยากจะไปนั่งเป็นเพื่อนกับโรเซ่บ้าง และในขณะที่เธอมีความคิดว่าจะไปห้องนั่งเล่นเพื่อไปนั่งกับโรเซ่ จู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้ว่า ใครคนนั้นที่ลิซ่าเข้าใจว่าเป็นโรเซ่ที่เดินผ่านหน้าห้องของจีซูไปที่ห้องนั่งเล่น แน่นอนว่าเสียงจะต้องมาจากห้องนั่งเล่นที่ไม่ใช่ห้องของโรเซ่ที่อยู่ถัดออกไปอย่างแน่นอน แล้วทำไมเสียงที่ตอบกลับมาถึงมาจากห้องข้างๆที่ติดกัน แทนที่มันจะมาจากห้องนั่งเล่นที่อยู่ตรงกลางบ้าน ด้วยความสงสัยของต้นตอของเสียงที่ตอบกลับมาลิซ่าจึงยิงคำถามไปที่โรเซ่อีกครั้งเพื่อให้หายสงสัยและหายข้องใจว่าเสียงที่ได้ยินมานั้นมาจากฝั่งไหนกันแน่ เธอลองถามโรเซ่ที่ประตูนั้นได้เปิดออกก่อนหน้านั้นว่า
청아, 너 어디야? 내 방인데?
สิ้นเสียงของโรเซ่ลิซ่าก็ประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นใครคือคนที่เปิดประตูห้องของจีซูและโรเซ่ แล้วใครเดินผ่านห้องจีซูเพื่อไปห้องนั่งเล่น หรือว่าใครคนนั้นไม่ได้มีเป้าหมายที่ห้องนั่งเล่นแต่อาจจะไปที่ห้องของลิซ่าหรือเจนนี่ที่อยู่ในห้องถัดไปจากห้องนั่งเล่นก็เป็นได้ ทันทีที่จีซูล้างหน้าเสร็จสรรพลิซ่าก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพี่จีซูรู้ถึงสิ่งที่เธอนั้นได้เห็นทันที และสิ่งที่พี่จีซูพูดกับลิซ่าหลังจากที่ลิซ่านั้นเล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมดแล้วพี่จีซูก็พูดหยอกๆกับลิซ่าถึงใครคนนั้นว่าแท้ที่จริงแล้วเขาอาจจะไปที่ห้องของเธอแล้วก็ได้ แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้มีสิ่งใดที่ผิดปกติเกิดขึ้นในหอพักแห่งนี้เลย แต่ในคืนถัดมาสิ่งที่พี่จีซูพูดก็เป็นความจริง ใครคนนั้นไม่ได้มีเป้าหมายที่ห้องนั่งเล่นแต่เป้าหมายของมันคือห้องของลิซ่า ในคืนนั้นในขณะที่ลิซ่านอนหลับอยู่เธอมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นขยับไม่ได้มันเป็นอาการกึ่งหลับกึ่งตื่นคล้ายๆผีอำโดยในความรู้สึกของเธอในตอนนั้นเธอได้ลืมตาขึ้นมาแล้วใครคนนั้นที่ลิซ่าเจอเมื่อวานในช่วงดึก ที่ได้เดินผ่านห้องของจีซูไปทางห้องนั่งเล่น เขาได้มาอยู่ห้องของลิซ่าตามคำเชิญของจีซูแล้วเรียบร้อย ใครคนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงตามที่ลิซ่าเห็นแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นผู้ชาย และตอนนั้นเขาก็ได้นั่งอยู่บนเตียงของเธอเป็นที่เรียบร้อย ทันทีที่ลิซ่าเห็นลิซ่ามีสีหน้าที่แสดงถึงความกลัวออกมา เธอรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดและกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเป็นอย่างมากแม้แต่ในตอนที่เธอนั้นเล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ฟังเธอก็ยังมีอาการหวาดกลัวอยู่มากทีเดียว หลังผ่านค่ำคืนนั้นมาจีซูและลิซ่าก็ถูกผีอำเรื่อยมาจนกระทั่งจีซูนำดันกอมซึ่งเป็นสุนัขของเธอเข้ามาอยู่ในหอพักแห่งนี้ด้วยและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสิ่งสยองไร้ตัวตนก็เริ่มหลอกหลอนทั้งจีซูและลิซ่าน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ทว่ามันไปหลอกไปหลอนเจ้าดันกอมของจีซูแทน จีซูเล่าว่าในช่วงแรกๆที่ดันกอมเข้ามาอยู่ด้วยดันกอมมีอาการแปลกๆตอนที่มันหลับอยู่มันส่งเสียงครางราวกับว่ามันเจอสิ่งใดในความฝันและตัวของมันก็มีอาการสั่น ราวกับว่ามันกำลังเจอสิ่งที่น่าหวาดกลัวอยู่และทุกครั้งที่จีซูเห็นดันกอมมีอาการแบบนั้นเธอก็จะรีบปลุกให้มันตื่นราวกับเธอรู้ว่ามันกำลังโดนผีอำเข้าให้แล้ว จีซูเขย่าดันกอมไปมาเพื่อปลุกให้มันตื่นจนกระทั่ง มันตื่นขึ้นพร้อมกับทำหน้าตกใจเพื่อที่จะบอกกับนายของมันว่า มันกำลังเจอบางสิ่งบางอย่างที่น่าหวาดกลัวอยู่เมื่อตอนหลับตา และนอกจากเรื่องที่เกิดขึ้นที่สองเรื่องที่เล่ามาให้ฟังแล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง อย่างในวันหนึ่งที่ลิซ่ารู้สึกเหนื่อยล้าจากการซ้อมอย่างหนักเธอได้กลับมาอย่างที่พักแล้วล้มตัวลงนอนโดยในห้องของเธอด้านซ้ายจะเป็นตู้ลิ้นชักและด้านขวาเป็นตู้เสื้อผ้าตัดไปข้างหัวเตียงด้านขวาของเธอขึ้นไปเป็นตู้เก็บของขนาดใหญ่ และหลังจากที่เธอล้มตัวลงนอนเนื่องจากความเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าที่หอวันนั้นมีเธอเพียงลำพัง และมันเป็นอีกวันหนึ่งที่เธอนั้นได้สัมผัสกับสิ่งลี้ลับที่รู้สึกได้แต่ไร้ตัวตน ลิซ่าล้มตัวลงนอนในห้องพักของเธอและในขณะที่เธอนั้นหลับอยู่เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างในความรู้สึกกึ่งหลับกึ่งตื่น มันเป็นเสียงเคาะย้ำๆหลายทีและมันอยู่ไม่ไกลจากเธอนัก ปัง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 เสียงมันมาจากในตู้เสื้อผ้าซึ่งเวลานั้นเธออยู่เพียงลำพังและไม่น่าจะมีใครเข้าไปนั่งเล่นในนั้นถึงแม้ว่าตู้มันจะใหญ่ขนาดไหนก็ตาม แต่ทว่าเสียงนั้นถูกเคาะออกมาจากข้างในราวกับว่ามีใครสักคนเข้าไปนั่งเคาะอยู่ข้างใน และการเคาะประตูตู้เสื้อผ้าจากด้านในออกมามันเป็นเสียงเคาะที่หลอนประสาทจนทำให้เธอนั้นรู้สึกกลัวแต่ในความกลัวของเธอก็ต้องการได้รับการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เคาะออกมาจากในตู้เสื้อผ้านั้นมันคือสิ่งใด แต่ทว่าสิ่งที่เธอนั้นต้องการที่จะรู้กลับทำให้เธอไม่สามารถรับรู้ได้เธอไม่สามารถลืมตาหรือแม้แต่ขยับร่างกายของเธอได้เลยเธอทำได้เพียงแค่นอนนิ่งๆใช่แล้วครับเธอกำลังโดนบางสิ่งที่มองไม่เห็นเล่นงานอยู่ ในขณะที่ร่างกายของเธอไม่สามารถขยับได้แต่ความรู้สึกของเธอกลับสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนเข้ามาหาเธออย่างช้าๆมันใกล้จนแทบจะแนบชิดใบหูของเธอและมันก็ส่งเสียงสยองเยาะเย้ยให้เธอขนลุกซู่เบาๆ ลิซ่ารู้สึกกลัวทันทีที่ได้ยินเสียงที่ไม่คุ้นเคยนี้ และเมื่อมันเห็นว่าเธอนั้นรู้สึกกลัว มันจึงหัวเราะข้างๆหูให้เธอได้ยินอยู่นานมาก มันนานมากจนทำให้ลิซ่านั้นรู้สึกว่าการหัวเราะแบบสยองเยาะเย้ยนี้มันช่างกินเวลานานเสียเหลือเกิน และเสียงหัวเราะนั้นทำให้เธอนั้นรู้สึกกลัวเข้าไปอีก แต่ในช่วงที่น่ากลัวที่สุดนี้เธอกลับไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลย นอกจากทนฟังเสียงหัวเราะอย่างหลอกหลอนข้างๆหูต่อไป แต่ด้วยแรงใจและแรงกายที่ต้องการเอาชนะสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เธอจึงได้กัดฟันกั้นใจใช้สมาธิเฮือกสุดท้ายจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา และหลังจากที่ตื่นตัวร่างกายขยับ เธอรีบเดินออกจากห้องนั้นทันทีเพื่อไปนอนต่อที่ห้องนั่งเล่นแทน และเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่เราได้เห็นกันในตอนที่ลิซ่านั้นไปออกรายการวาไรตี้ในช่วงค่ำของวันหนึ่งที่หอพักเก่า ซึ่งวันนั้นเธออยู่เพียงลำพัง เราจะเห็นว่าเธอมีอาการตอบสนองบางสิ่งที่รวดเร็วมาก สิ่งนั้นเราไม่สามารถได้ยินผ่านรายการได้ ซึ่งมันเป็นเสียงที่อยู่นอกห้องครัว ซึ่งเสียงนี้ลิซ่าได้ยินแต่เพียงผู้เดียว เพราะเธออยู่เพียงลำพัง และคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าคืนนั้นเธอได้ยินเสียงมากกว่าสองครั้ง ครั้งแรกตอนที่ไปหยิบมาม่าข้างทีวีในห้องนั่งเล่น และครั้งที่สองอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ครัว ซึ่งเสียงครั้งที่สองมันดังจนทำให้เธอนั้นรู้สึกตกใจ และเสียอาการทันทีที่โสตประสาทของเธอนั้นสัมผัสได้ เธอบอกว่าเธอกลัวมาก เพราะหอนี้นอกจากพวกเธอทั้งสี่คนแล้วก็มีสิ่งลี้ลับที่เธอนั้นสัมผัสได้ร่วมอาศัยอยู่ด้วย
진짜 무서워. 음, 무서워. 혼자라서 너무 무서워.
และหลังจากที่เธอนั้นได้ยินเสียงนั้นได้ไม่นาน ความรู้สึกหวาดกลัวพร้อมกับความกล้าก็เริ่มทำงาน เธอเดินออกไปดูด้านนอกทันทีเพื่อพิสูจน์เสียงนั้นว่ามันใช่คนหรือไม่ และนอกจากหอพักเก่าของพวกเธอแล้ว จีซูจิตสัมผัสยังได้เล่าประสบการณ์ชวนขนแขน stand up ในห้องซ้อมของ วาย จี และตึกของ วาย จี หลังเก่าอีกด้วย แต่ท้ายที่สุดแล้วผีที่ว่าพวกเธอนั้นเจอกันบ่อยๆ อาจจะเป็นคนนี้ที่คอยเฝ้ามองเธอราวกับติดกล้องวงจรปิด และ จี พี เอส ติดตามตัวไปทุกคนทุกแห่งก็เป็นได้ เพราะสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าผีก็คือเจ้าพ่อไหดองทองคำนามว่าหยางขยอนซอกนั่นเอง <laughs>